ฮัลโหล
โหลตัว
ผีเบลนะโดนไล่อยู่
ใช่ตะกี้เขาโดนไล่อยู่เหมือนกันแหละโดนตีไปหนึ่งที
เฮ้ย เขาแตกแล้ว
แต่แล้วหรอ
แตกแล้วแตกแล้ว
แต่แล้วหรอ
อุ้ยสวยแล้ว เอ้านิวสาโดนอีกไปบ้าย ไปแล้ว บาย
ตรงนั้นมียานะรักเห็นไหม
เห็นครับแต่เขาไปไม่ได้
เล่นอยู่หรอ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เห็นแล้วหรอ
ได้ เขาหลุดแล้ว
ได้ได้หลุดแล้วเหรอ
มาจุ๊บมา
จึ๊บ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 อ่ะ
ยำยำ เธอรักเขาไหม
ครับ
ขอเขาหน่อยไหม
กอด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 
เบลมาแล้วเบลอยู่ตรงเขาเลย
โอเค
เอาตัวเนี่ยใช่ปะที่เล่นลุงยาม
ไม่เขาเล่นนิพา
คนเล่นนิพาน้อยมาก
เขาคือชนส่วนน้อยไงล่ะ
รัน ผีอยู่เขาตัว
โอเคครับ
มียาตรงนั้นวะ อยากได้จัง
ลุงยามเจ็บ อยู่เสีย
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ
กำลังจะแตกละตัวเขาทุกคนกำลังจะฆ่ากันอยู่ตอนนี้มีคนพังของนั่นแหละ
เขาอยู่อะไรอยู่เนี่ย ย่า
โอเคยัง
เปิดผนึกว่ะ ผนึกหนุมาน
เอ๊ะกับวิเศษเห็นนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาเจอมึงได้ไงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแต่แล้ว
อืม
มันจะฆ่า
โอ้โอ้มาก่อนนะมาก่อนมาก่อนมาก่อนน้อง
มันจะ มันจะฆ่าเขามันจะ นะ เดี๋ยวตัว
ใช่อยู่กับเขา
อันนี้มันแบบ
โดนพยันไป ถึงกับวิ่งกลับ พรวิ่งไปไม่ได้
ว้าวเป็นมุกที่ฮ่าฮ่าฮ่าตลกมากเลยครับไม่เคย ฟังมุกอะไรแล้วตลกขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตนี้
เขาชักปลั๊กดีกว่าไปแล้วนะตัวเขานอนแล้ว
จริงๆนะ น่าจะหน่อยค่ะจริงๆเหรอ
จริงครับ
ไหนอะ
เหงาเหงา
พี่เเขาดื้อเหรอ
ใช่ตัวดื้อตัวดื้อมาก
เขาดื้อเหรอ
ๆตัวดื้อมาก
เขาดื้อที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่ตัวดื้อที่สุดเลย
อุ้ยเชี่ยไม่แวะตีกูด้วยโอ้ my god โอเคแวะแล้ว เขาปิดประตูตีตัวเองนี่แหละตัวเขาโง่จัง
ตัวตายเหรอ
ใช่เขาตายเขาเอ้ย
โอ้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 นะ
นาน <laughs> เนี่ยเขาปิดประตูอย่างเงี้ยแหละแล้วเขาก็ตาย เราช่วยเขาหน่อยดิ
มา ชุบแล้ว
มาเจอหน่อย
จุบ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 
มาเจอหน่อย ขอเจอแก้มหน่อยขอเจอแก้มหน่อย
จุบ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 
น่ากลัวจังเลย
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 เรา ไม่ไหวมาวางทำไมเอ้ยทำไมผ้ายันเกลื่อนกาดเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยนั่นก็เจอพยันอีกแล้ว
หายาแบบ Energy Drink
น่ากลัวจังเลย
เฮ้ยสวยดิ กระดิกกระดิกกระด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 กอะไร
น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยอุ้ย
ตัวติดอีกเครื่องหนึ่งให้หน่อย
ได้เลย
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วมันห้าวมันห้าว จิตใจมันร่ำร้อง
เยี่ยม
เลือดเขาไม่เต็มเลยว่ะ
หาย หายเจ็บ หายเจ็บไหนผีอยู่ไหนบอกฉันมาหน่อยฉันจะได้
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
โอเค
เฮ้ยเปิดโล่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ผีอยู่นี่ ตามติดชีวิตผีอยู่
อุ้ยเจอสายสิญจน์ได้แหละ เจอสายสิญจน์ได้แหละ
โดนต่อยไปหมัดหนึ่ง เต็มเต็ม เอาไม่ไหวดิไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตีเขาอะ
โอ้โหนะ
มันไม่ยอมให้เขาพันสายสิญจน์น่ะไม่เป็นไรเอาพันที่อื่นก็ได้เออ
มาดิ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 งี้สักที น้ำมนต์เหรอ เอ๊ะเพื่อนทิ้งน้ำมนต์ไว้ตรงนี้ปะ สวยมา ได้เวลาละได้เวลาโดนสาดน้ำสงกรานต์ที่เลยมาแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ตรงกลางตรงกลาง โดนไป3ช็อต แบบยกดื่ม มีน้ำมนต์อีก2ว่ะก็จะสาดไปที่กลางหัวมัน ตัวมันอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่ตรงกลางค่ะตรงนู้นนู่น ที่กระท่อมหลังนู้นอะ
โอ้อ๋ออ๋อ เฮ้ย อ๋องมันเสียงหลงเลย ตายแล้วเหรอ
โอ๊ย จบตายแล้วเหรอฮะ
ใช่เขาสาดน้ำมนต์ใส่มันอยู่
แล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตีน้ำมันตอนน้ำมันตายไงนะโอ้กอด
ใช่ นี่ได้ทุกอย่างเลย752เลยเหรอ
อุ้ยเก่งจัง
งำงำงำเขาเก่งปะเขาเก่งปะ
เก่งครับ
มา เปิดชั้นล่างนะ
ตัวอะไรอะ
ยังไม่รู้เลยครับ
อันต ราย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ปะ
ปะ
ทำ
ปะปาเตโยปะปาเตโย เวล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 อยู่เนี่ย
ชื่อไอ้เต้าอาการมันคือตัวฉันนั้นต้องปวดร้าว
เดี๋ยวนะ ใครชื่อไอ้เต้า
ไอ้เต้ามีของเพลง
แอบเรียกชื่อใครวะเนี่ยฮะฮะ
มันไม่รู้ เธอมองเห็นฉันบ้างไหม จะเรียกชื่อใครก่อนฮัลโหล
จะเรียกชื่อคนอื่น
ไอ้เต้า
เอ้ยทำไม
ไอ้เต้า
เจนมันได้แต้มไวจังวะ19คะแนนเหรอ
เจนน่าจะโดนเจอน่าจะเจอผีมั้ง
จูก่อ
น่าจะมั้งน่าจะของไปฟาดผีเลยคิดว่านะ
เฮ้ย ตัวเทียนมันเด้งได้เทียนมันแบบ เป็น เต้นดิสโก้
แค่แหละ
เทียนในแบบนี้แหละมันเต้นดิสโก้มันโยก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 
ไหนวะ
ตัวไอฉาดใจเขาเลย
อะไร
ต้องพูดว่าไอฉาดแต่เขา
ขอโทษขอโทษเขาพูดคำหยาบตัวนิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีใช่ตัวต้องโดนตี เฮ้ย
เขาต้องโดนตีเหรอ
เจน ใช่
จี เจนจุดผีจุกผี
เจเล่นยับเลยเหรอ
เธอ
ฝั่งนี้ไม่มีกล่องอันนี้เหรอ ไม่มีเลยวะ สวดตรงกลางก่อนก็ได้มั้งเขา ตัวสวดอยู่หรือปะ
ไม่ได้สวดอยู่ค่ะผีมันไล่แต่เจนว่ะ
แค้นไงก็ดีแล้วนี่เจมัน skill มันในนี่อยู่แล้ว
โอ้ยเฮียไม่ให้กูสวดเลยใช่ปะสรุปอะ
นั่นแหละ
มันอาการเป็นไงฮะ สวดขึ้นก็ได้เออ กล่องก็ไม่ให้เปิดเหรอ อ่ะ
เขาจะไหนเปิด
รำคาญ
บอกให้ทีหนึ่ง ตัวลงมา991เจนี่อยู่เสร็จแล้วอ่ะ เขาหาอ๋อเจอละ อันที่จะเป็นอะไรวะเป็นทูบหรือเป็น ตะปู
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรกับนิพา
ตัวไปสวดอัดหน้ามันไงตอนแรกมันไล่เจนอยู่ดีตัวไปสวดอัดหน้ามัน
แค้นเหรอแค้นเหรอ คนสวดไม่ได้เหรอ
สุดฤทธิ์สุดเดชแต่ทำไม ถึงทำร้ายกันแบบนี้ ก็รักสุดขีดสุดชีวิตสุดเดช เพื่อนมัน99เครื่องฝั่งนู้นแล้วนะเครื่องฝั่งข้างล่างอะไอที่มีชั้น2ด้วย
ใช่เห็นอะไรเห็นแล้ว ช่วยเอียงมาหาหน่อย
ฉันเฝ้ารอ ที่จะบอกรัก
เพลงเดียวกันปะเนี่ย
นั่นไม่ใช่หรอ
ถูกเพลงแล้วถูกเพลงแล้ว
แค่ติดเครื่อง
ตัวจะตะปูปะเพื่อนน่าจะเพื่อน
เจนนะเป็นคนติด โอ้
ทนไม่ไหว วันที่ฉันใจร้อนเกินไป
รอดปะ
จะเข้าใจ
อันนี้เพื่อนเล่นอยู่หรือตัวเล่นอยู่
ไม่ใช่เขาอะเล่นอะ
อ๋อ
เขามาชุบเพื่อนแล้วตรงบันไดเหรอวะ
ไม่อยู่
จะข้างล่าง
เขาเปิดกล่อง
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลย
แต่อาจจะขี้หึงเกินไป
What the
ทีเดียวตายนะโมนะคิดดีๆนะโมเออ เล่นดีๆนะโม ทีเดียวมันก็เด้งอะนะ ก็เข้าใจนะแต่
จะไปหายากันปะ
ใช่นี่ก็หายาอยู่
ตอนนี้เขาลองงัดผีละก็จะงัดหน้ามัน ให้มันรู้สำนึกซะบ้าง
นี่เขาได้แต้มน้อยแน่เลยวะ ไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ย
156เลยนะ เยอะนะ
นั่น นั่น เยอะก็เยอะ
ก็เยอะกว่าเขาอ่ะ
จริงจังปะ
161เลย เยอะกว่าเพื่อนด้วย
จริงจังปะ
เขาจะโกหกทำไมอ่ะก็กดแท็บดูดิ อ๋อความสวยมาเยอะแล้ว
เออใส่สินไม่บ้า แล้วว่ามันขึ้นมาข้างบนเครื่องเนี่ยนะ
อ๋อ เชีย ฉันเฝ้ารอ
เราลงล่างเนี่ยนะ
แต่จะบอกลา เล่นบักแล้วไอ้ เฟดไป เฟดติดสายสิญจน์นะเพื่อนติดสายสิญจน์นะ มาไม่ได้ดิติดสายสิญจน์นะดิไปแหละ ต้องไปติดเครื่องอีกเครื่องได้ปะ
ฝั่งนู้นอ่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะที่มันบอก99ไว้อะ
มันอยู่เขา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 อ้าตายแล้ว รู้สึกเสียงตายมากเนี่ย
เหลือเครื่องเดียวอะ เพื่อนบอกมัน99ไปแล้วเขาไม่รู้มัน99ไว้ตรงไหน
เขาจะตายหาเอาแล้วเนี่ย
พยายามหาเครื่องอยู่ใจเย็น
อุ๊ย
รอดปะ
พยายามอยู่
โอ้เครื่องนู้นเครื่องตรงกลาง นิดเดียว
เอ้ย ทนทายาทไฟลุก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้าโอ้โหเสี้ยววิตัว
ตายตอนเซียววิแต่ตอนไหนไม่ตายตอนนี้โถเอ้ย
ไม่รู้ว่าเครื่อง99คือเครื่องนี้เฉยหรอก ไอ้คนที่99ไว้ไม่เสือกไม่มาติด
เหมือนนิพาจะมาชุบ หรือเปล่าวะ
ไม่รอเขาเราไป
เจนพันสายสิญจน์อยู่
วิ่งไปนู่นละ
อยู่กับเจนนะ
วัด เฉียดเลย ตื่นขึ้นมา ตื่นเช้าขึ้นมา เป็นอ๋องนี่ก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ไม่เต็มเขาหาอาวุธก่อน
อืมได้ได้
ตัวหายาก่อนนะก็ได้
อืม
เพื่อนน่าจะตีผีชุลมุนวุ่นวายอยู่แล้ว
ชุลมุนวุ่นวายแต่อยู่กับครู
มันโดนน้ำมนต์ตัว บอดบอดบอด บอดไม่สดบอดไม่สดบอดไม่สด เฮ้ยทำไมมีโล่สองอันนะ โอ้วะบวกยับบวกยับไปละ นี่บาตายนี่บาตาย <laughs> จะด่าว่าเขากัดลิฟต์เปล่าวะ
มันอยู่ไหนอะตัว
อยู่ข้างบนชั้นสองตรงกลางครับล่าสุดไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าสงสารจังวะนี่ป่ะขอโทษนะเพื่อน หัวร้อนแบบนี้
มาดิมาดิมาดิ <laughs> เรา
โอเคสวยยามา
มันมีโล่ แต่ก่อนเจนมีโล่เจน
ขอหมัดดิหมัดสัก หมัดสามอ่ะขอหมัดสามดิ สักอันหนึ่งจะตบจะตี เฮ้ยยาสองอันเลยวะ
เขาไม่เจอยาเลย กูเจอแต่สายสิญจน์ทั้งแมปอะ
ขอหมัดสามขอหมัดสามขอหมัดสามหมัดสามหมัดสาม ใช่ใช่เขาเจอแต่สายเหรียญเจอเยอะมาก โอ้สายสิญจน์แกเอ้ยหมัด อะไรวะ หมัดหนึ่งหมัดหนึ่งได้อยู่มะ ผีอยู่ไหน
อยู่ข้างบน เจนที่เจนตัดแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยอยู่กับเขาอยู่กับเขา
ได้ได้
ไล่เขาอยู่ไล่เขาอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ มาดิมาดิ
ขอให้เจนได้เกิดก่อนนะ
เล่นอยู่ โอเค อยู่เขาอยู่อยู่เขาอยู่
เจนเกิดเจนเกิด
อ่ะอยู่เขาอยู่เขาอยู่
ไหนอยู่ไหนปิงมา
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไล่ล่าอยู่ไล่ล่าอยู่ ฉากไล่ล่าอยู่ อุ้ยเปิดโล่ว่ะ
เจอยาที่ไหนวะ
หืมเขาใช้ไปแล้วดิ
เขาเจอยา อ๋อ
ของเขาที่เขาเจอ
อืมอืม
เจอแต่น้ำมนต์ก็ไม่ไหว
แล้วก็สายสิญจน์ มันจะเอาเขาให้ได้วะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างล่าง
ปิงหน่อยได้ปะ
เป็นแล้ว
ไกลอยู่ หอลังไป
กูตายที่เดิมอีกแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ใช่
มันจะมีโล่มา
นิพากับนิพา
ต้องรอโล่มันหมด ใกล้หมดแล้วล่ะ
ตายยากเกิน
อ๋อไม่โดน อ่ะ โอ้ยสวย
เยี่ยม เชนทำดี
เพื่อนอีกคนน่าจะแค้นเขาแบบ ขวางทางกูอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะหน่อยอ่ะ